สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนยอดภูเขานะ เราจะยิงธนูแบบในหนังกันที่มันยิงข้ามกำแพงใหญ่ๆอ่ะแบบ The Lord of the Ring อ่ะ ยิงฟูฟูฟูนี่ตอนนี้เราจะยิงลงไปตรงนู้นครับ นี่แพนลงมาข้างล่างหน่อย ที่พื้นข้างล่าง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะไปถึงแค่ไหนนะ อันนี้เราใช้ธนู 30 ปอนด์นะครับ 28 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะไปได้ถึงไหน
หัน
ไอ้นอนดูนะ พร้อมนะ
พร้อมแม่หัน
เดี๋ยวตอนถ่ายแม่ถ่ายให้เห็นลูกบินบินด้วยนะ โห นี่เอียง 45 องศา ไม่เคยได้ยินอย่างนี้นะ ธรรมดาแล้วอะ
ไป
วู้ฮู้ โอ้โห วู้ฮู้
ไปติดไหนด้วย
โอ้โห สุดขอบป่านู้นเลย สุดขอบป่านู้นเลย
โอ้ยแค่นั้นต้องไปเก็บอีกด้วย
โอ้ นึกไม่ออกเลยว่าจะหาเจอไหมไม่เป็นไรครับ
แค่นั้นต้องมาเก็บซะด้วย
อันนี้โอ้ไกลมากเลยนะ น่าจะ 200 เมตรได้นะ นี่ขนาดธนูแค่30 ปอนด์แล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถอยมาลูกถอยมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต้อง
ขออีกดอกขออีกดอก
แบบนั่ง
เรามี5 นัดนะครับ
อย่าไปยิงเข้าป่า
จะไปเก็บลูกนี่ต้องขับรถไปนะ <laughs> ไกลมากนะเนี่ย เดินนี่ขาลากแน่นอน อันนี้เราจะยิง เอาวิถีให้ชันขึ้นหน่อย
ปัญหาก็คือแกนั้นต้องไปเดินเก็บนะสิ
องศาให้ชันขึ้นหน่อย เพื่อที่จะล่นระยะลงมานะครับ เพราะว่า มันเดินไกล <laughs> สั้นๆเลย
ปัญหาก็คือแค่นั้นต้องเดินไปเก็บซะด้วย
อ้าวเตรียมตัวไถนะเอ๋ย ไถนะ แล้วอันนี้องศาชันขึ้นนะครับ ไม่ใช่45นะครับ อันนี้เป็นประมาณ55
โอ้ยยิงดวงอาทิตย์เลย
วู้ วู้ โอ้อยู่ตรงกลางจุดที่เราต้องการมาดี นี่ถ่ายตรงนี้หน่อยถ่ายตรงนี้หน่อยเดี๋ยวอันนี้ชี้ให้ นี่ที่เราเล็งไว้ว่าเราจะยิงคือตรงนี้ จะให้ลงตรงกลางตรงนี้นี่แต่แถวนี้ ต้องเป็นมุม55องศานะ
แต่ปัญหาก็คือแค่นั้นต้องมานั่งเก็บนะสิ
เมื่อกี้ไม่เรียก55เนี่ยมันต้องเรียกว่า
ต้องช่วยเก็บ
เป็นมุม
ต้องช่วยนะ
75นะ
ปั๊บยิงดวงอาทิตย์เลยเนี่ย
ตัวอาทิตย์เหรอ
ปัญหาก็คือแค่นั้นต้องมานั่งเก็บนะสิ
ไกลดิตอนเก็บมันไกลดิ
ปัญหาก็คือแค่นั้น
ปรับขึ้นองศา อ้าว โอ้ใครจะเห็นบ้างเนี่ยลูกนี้ โอ้โห
เข้าป่าไปเลย
โนน
อันนี้ลูกหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาท
ปูช้างสิ่งที่แกนั่นไม่ชอบก็คือแกต้องมานั่งลำบากนั่ง
ไม่รู้ว่าตอนเก็บจะเหลือกี่ลูก สุดยอดอะ
ต้องเดินไปเก็บลูกธนูนะเธอ
แต่ว่า มันมากเลยนะ คืออยู่บ้านไม่มีทางได้ยิงองศาที่บินสวยขนาดนี้ เดี๋ยวลูกสุดท้ายจะให้เอ๋ยยิงนะครับ
นี่ตอนเขาแบบปวดหัวไปในแม่ยิงโดนจะนอนจัน โท
Hold your fire! Woo! แนวเดียวกันหมด สวย
ไปตกต้องโดนเอ็ด
อ่ะ แม่มา ลูกท้ายแม่มา
ถึงป่าไหม
ถึงไม่มันต้องได้เห็นลูกตัวยิงลูกตัวเองลอยสวยๆอย่างเงี้ยมีความสุข ยกขึ้น ยกขึ้นอีก
ระวังโดนนกน้อย
พร้อม ไป วู้ โอ้สวยงาม มันไหมตอนบินไปมันไหม
บินสวยสวยสวย
ตอนบินสวยนะ
ไปเก็บไปเก็บได้
เออ
โอเคครับต่อไปเป็นมหากรรมการเก็บลูกครับผมเดี๋ยวนะครับรถไปเก็บกันครับ
เก็บมาตั้งมาน้ำเก็บโอ้โห
ขับรถไปเก็บ โอเคครับตอนนี้เรากำลังขับรถลงไปเก็บลูกธนูกันนะครับผม ถนนเพิ่ง ปูเมื่อกี้นะยังไม่เสร็จดีนะเส้นที่เราจะวิ่งมาลงไปนะ ขับตัด3ชั้นปั๊บปั๊บ
นี่เขาเรียก แล้วรู้ไหมทุกคนรู้ไหมว่านี่อาจจะเป็นการขับรถแบบวิบากได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้เลย ใช่นี่ดินนี่คือเป็นวิบากเลย อึ๊บโอ้โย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 
แต่โยกเยกไปสักนิดนึงนะครับทุกคนเนื่องจากตรงนี้
ถ่ายลูกอะไรอธิบาย
มันแบบว่ามันแบบว่ามันแบบว่าขรุขระ มากมากเลยอะครับ ครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไปเก็บนะครับหัน
นี่ดูทางนี่ มีแต่ดินนะฮะดินล้วนๆเลย ยังไม่เสร็จดี
นี่ก็น้ำตาล
เราลงไปเนี่ยเราจะขึ้นกลับมาได้ด้วยไม่แน่ใจเลย เมื่อกี้แม่ยิงตรงขอบตรงนี้หนึ่งอัน
ใช่
เอ้ยเห็นแล้วหนึ่งอันแคนนอน
โอเค
เห็นไหมนี่แคนนอนเปิดประตูลงมาหยิบให้ป้าหน่อย
เห็น เตรียมตัว
ลงมาหยิบให้ป้าหน่อย
ไป
ไป
มาเร็วมาเร็ว
เอานิคอนไปช่วยพี่เหรอ ซูมไปซูมไป เก่งมาก ตรงนี้แคนนอนมีเปล่า เด็กเก็บลูกครับเด็กเก็บลูก นั่นเห็นไหม ดูมือป้าน่ะหันขวา โอ้แจ่มเลยเก็บได้ทุกอันโอ้ เห็นแล้วครับตอนนี้เราเห็น5อันแล้วครับ ข้างหน้าอีก3อันแคนนอน มีคอนขึ้นรถมาลูกมาให้พี่เก็บคนเดียวก็ได้มาขึ้นรถมา โอเควิ่งทันนี้เปล่า มันเละนะนิคอนมาเดินทางนี้มา ซูมไปซูมไปพี่แคนนอนไม่ได้เก็บลูกเนี่ย โอ้โห จะได้5ลูกแล้วจะได้5ลูกแล้ว ครับยก2ครับยก2ยก2ครับผม มุมเมื่อกี้ที่เรายิงกันนะนี่เดี๋ยวชี้ให้ดูก่อน
เก้าทีนะคะ
มันไปสุดแค่ตรงนี้นี่มันจะไม่เลยเข้าไปในป่าก็เลยหาง่ายแสดงว่า30ปอนด์28นิ้วเนี่ยคือ ยิงดอลลิง28เนี่ยยิงให้ มุม45เนี่ยสุดทางได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บเอา
แล้ว
มุมมันสวยมากเลยอ่ะอยากให้นี่มาอยู่ตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ เราจะยิงอีก9รอบเพื่อทำให้สมศักดิ์ศรีเป็น10 รอบ
โอ้โหสมศักดิ์ศรีด้วยนี่ฮะมาอยู่ข้างหลังหน่อย ถ่ายแนวตั้งนะเดี๋ยวจะเห็นวิถีลูกนะครับ แพนขึ้นมาให้ทันนะ
เอา
นี่นะ
เล็ง
go
ไป
วู้
เข้าป่า
ไม่เข้าไม่เข้าได้แนวอยู่ ที่เดิมที่เดิม
อ่า
ขอลูกแคดดี้ แคดดี้ขอลูกหน่อย
สู้สู้ไป
นี่ โอ้โหดูลูก
เป็นไง
ลูกมันพันเลยเหรอ
ใช่ อีกลูกครับอีกลูก Hold your fire
นู่น
จบ
โอ้โห
ไกลมากเลยนะครับ
เออสวยสวย
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง นี่ อันนี้คือมีออกอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ่า
<laughs> ซ้อมไหมสู้กับออก
ป๊าป้าสู้สู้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 ป๊าป้าสู้
อันนี้ อะไรนะ นิโคลัสเคส <laughs> ไม่ใช่ดิ ออร์โดบูมออร์โดบูม
ป๊าป้าสู้สู้
ตัว
ป๊าสู้
เลโกลัส
เอลเลโกลัสเลโกลัส
ป๊าป้าสู้สู้ ป๊าป้า
นี่หูเกือบยาวแล้วนะอีกนิดนึงหูก็ยาวแล้ว
ป๊าป้าสู้สู้ป๊าป้า
ขุน
อืม
สู้สู้ป๊าป้าสู้
ไม่ได้
อืม
สู้ป๊าป้าสู้สู้
ขุนไม่ได้เธอ
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไป
โก้ โอ้สวยมากเลยอะ จังหวะลูกลอยมันสวยมาก
โย่ไปไกลมากเลย
อ่า
เอาไปเก็บ
ตรงกอง
เข้าป่าอย่าเพิ่งยังเหลืออีกลูก
ไม่อันนี้เสียแล้ว
มันเสียไม่มีตูด
อัน นี้ไม่มีตูดแล้วเนี่ย
อ่ะลองยิงแบบไม่มีตูดดิ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ ไม่มีที่ให้ใส่
อ้าวไปแล้ว
ไปนิคอนจะไปกับพี่เปล่า
วิ่งไปจริงเหรอ
เออแล้วถ่ายตายขอบๆตามเข้าไปเนี่ย
นี่จะมีโอกาสได้ออกจากบ้านไหมนะ
กีฬาคนรวยครับเราต้องมีเด็กเก็บลูกครับผม <laughs> ถ้าเราไม่รวยจริงแล้วก็แค่ผลิตลูกออกมา
ผลิตลูกกันรวยจริง
<laughs>
ค่าใช้จ่ายอีกกี่ปี
อ้าว
ค่าเทอมอย่างเยอะ
คิดดู
แล้วอีกตัวนึงก็ได้แสนนะ
งั้นเนี่ย
อ่า โปรโมชั่น
โหมันเก่งเว้ย
อ่า
เก่งเว้ย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
โหเอ้ย ซูมเอาหน่อยซูมเอา
ไอ้ไหมบอกถ้าจ่ายหมดนะเดี๋ยวไอ้ตัวที่สามมาเลย
นี่ซูมเอาหน่อยซูมเอาให้เห็นนะว่าอยู่ไกลแค่ไหน เนี่ยโอ้โห โคตรไกลอะ ซูมไปใหม่ แคนนอน สี่ลูกสี่ลูกหายเจอ
อืม เป็นที่เล่นได้เลยนะเนี่ยนะสนามเด็กเล่น <laughs> พ่อทำสนามเด็กเล่นให้
เสียไปอีกอันนึง
เท่ากับ 3
เหลือสามเหลือแค่สามลูกไง พอแล้วลูกพัง เดี๋ยวเก็บไว้ให้ปู่เล่นบ้าง โอเคป่ะ
เย็นอ่ะ
<laughs> อยากเล่นอีกเหรอ เดี๋ยวไปเล่นที่บ้านไหมป๊าป๊ายิงใส่ต้นกล้วยแล้วก็เก็บให้ป๊าเอาไหม
นี่เอาอีกสองลูกนี่
ไม่ก็
ไอ้สองลูกยิงไป
น้องก็อยากเล่นแล้วก็จะวิ่งมันไปข้างล่างโอเค
มันไปเก็บ มันอยากวิ่งอ่ะ
ก็จะตัดขึ้นมา
อยากเล่นวิ่งเหรอ
ท็อป เขาอยากวิ่งอ่ะ
อย่าวิ่งแบบ
ได้อีกสองลูกนะ
มัน
โอเคเปล่า
จัดให้เอาคนละลูก
โอเค อีก3 ครั้ง 3
แล้วเก็บคนละลูกนะ
เขายิงเองนะ ให้เขายิงเองเลย
แต่ว่าถ้าพี่จับได้คนเดียวอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกันไง
ถ้าพี่จับได้สุญญาเขาจะขึ้นมา ต่อต้นกล้วยอย่าลืมด้วยนะ เก็บกล้วย
แต่ว่าถ้าทุกคนหาไม่เจออันนี้เนี่ยแต่บันเนี่ยลงไปช่วยนะ
ได
ถ้าเห็นเขาจะตอนมาถึงท่านคนน่ะแล้วแต่บันได้ยินว่า
้
มันหายไปอันนี้
เอาถือหน่อย
เนี่ย แต่บันได้ลงไปยับเลย
ตอนแรกนึกว่าจะยิงใส่สัตว์เพื่อเอาเนื้อมา
โอ้โห
เอาเนื้อมาทำอะไรรู้ไหม
ปล่อยให้ปลาหนึ่งปล่อยปลาหนึ่ง อ่ะถือ
เอาเนื้อมากินบาร์บีคิว
อ๋อ
ชิบหาย
อยากใช่ไหม
นี่เขาดอยมาข้างหลังลูก
เพราะว่าอะไร
ชิบหาย
นิคอน ใครสอนพูดคำนี้
ไว้โตให้พูดนะลูกเอาใหม่
มองหน้าแม่ดิ ใครให้พูดคำนี้
คุณครู
เหรอ
คุณครูไม่สอนหรอก
ผมไม่ถอนหรอก
ไอเพี้ยน
เอาที่เดิมนะ
ไม่เอาไม่พูดตามเพื่อนนะ
เอาที่เดิมนะโอเคป่ะเฮ้ยแคนนอนเดี๋ยวพังลูก
เพี้ยนชื่อว่าวันยบสอน
มา
ถ่ายอยู่
ถ่ายจากทางนี้ไหมเอาทางไหนดี
มุมนี้ก็ได้มุมนี้เห็นแสงพระอาทิตย์ตกดินด้วย
เห็นสวยดีใช่ไหม
อืม
โอเคนะ อีกรอบนะ
1 2 3ไป1 2 3
ไป
Hold your fire! ไม่เข้าไม่เข้า
ชอบ
อยู่ตรงกองดินนั่นแหละ
พี่
เอานะ
เขาลงไปตอนนะพี่หยงเขาลงไปตอนไหนหยงเขาจะมา
เดี๋ยวไม่ขอมือถือ
รีบยิงก่อนนะ Hold your fire!
ป๊าแม่ครับขอมือถือ ไปถ่ายตอนเก็บได้ไหมครับ
อย่าพึ่งแม่ถ่ายอยู่
ลงได้
ลูกมันวิ่งขวางอ่ะ
เหมือนปูอ่ะวิ่งอย่างเงี้ย
มันวิ่งเอียงอย่างเงี้ย
ฮะน่า จะพอแล้วนะสำหรับทริปนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวลูกพังหมดนะก็ถือว่ามันยิงธนูสวนหลังบ้านนะอันนี้เป็น นั่นแหละ เขาไปเก็บกันไงอยู่ <laughs> เด็กๆไปเก็บกันอยู่